วันนี้สวัสดีครับผมพบกับผมกล้วยสิทธิ์ดอนเอ็กแล้วก็สิทธิ์พี่การเอ็กนะครับวันนี้ก็มาสอน การเทคนิคการยิงแบบแปลกๆนะครับบูชาหัวลูฟี่4อันเซตอย่างนี้นะครับมาเป็นหัวมาดาระ
นี่ครับเต้ติดเน็ตหลุด
สวัสดีครับผมเอ้าเพิ่งเปิด
นะครับแต่เป็นตัวเป็ด หายากมาก
stream ใครคอมเมนต์วะ ลูกศิษย์พี่การกับพี่ดอน
ปัน
แม่เขาชื่ออะไรครับใช่หมี่กะหล่ำหรือเปล่าเฮ้ยน้องอันนั้นอย่าเล่นอย่า
<laughs>
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนพูครับ
เล่นกัน
ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนยิงแต่เต้นะครับวันนี้ง่ายๆครับช่วงนี้ชีแนะผมหน้าเป็นหลุมเป็นบ่อ
อันนี้ไม่ใช่แล้วพวก อันนี้ยุคนี้ไม่ใช่ยุค
ช่วง
เดี๋ยวอะไร
เดือด
ผู้ว่าอยู่
นี้พี่
ไอ้ทีนะ
ไหนรีบแก้ไขด่วนครับเจ้า
มึงจะอัดคลิปหาพ่อมึง
ยุค
นาย
นี้
นะกู
ฮะ
มันยุคนี้ของมัน
รู้นะ
75
ไม่เดือดเท่ายุคแบบพวกไซแบบที่มีแค่ไซตามะฟอร์ดโวลหรอกนะ
เออแต่โยน้ำเดือดจริง
ยุคนี้มันออกครับยุคนั้นมันแบบจิ้มหน้าโซนครับ
เขาก็จะมาตั้งโลอย่างนี้นะอย่างนั้นอย่างนี้
ก็ตอนตอนมารอบแรกที่การจับไปสองที่ฟุกจัด
อะไรนะพี่
ทำคลิปเหมือนกูยอดวิวดี
มาหนึ่ง อีกวันหนึ่งไอ้เหี้ยฟุกโดนที่อาร์ตแบน
เลยพุกจัดอีก8
แป๊บนึงคุณเต้เดี๋ยวผมจะเอาของบูชายันมาทำกำลับคุณนะครับ
รถดีดไอ้เหี้ยฟุกร้องว่ารถดีดตรงไหน
มันโง่อะมันดูเป็นนี่ไหน
แล้วรู้จักไอ้ฟุกสองคนทองปะล่ะ
เดี๋ยวผมจะลงคลิปในกลุ่มนะครับต้องมีรูปกัปตันอเมริกาเป็นส่วนประกอบหนึ่งกันนะครับในการ
ไอ้เหี้ยอยาก
เออ
enchant
อีกอันทุกวันอ่ะ
ในการบูชายัน ผมอัตพลจันแป้นจะมาสอนนะครับวันนี้
พีรพัฒน์จันแป้นมาแล้ว
ไปครับ อะไรอะไรไม่เอาไม่เอาอย่ามาเข้าสกุลพี่กูเดี๋ยวมึงได้ลวกไอ้สัตว์ได้ลวกดิ
โอเคโอเค โอเคออกแล้ว
ได้เดี๋ยวมึงลวกแน่ไอ้เหี้ยพูดมาเล่นนามสกุลพี่กูกูไม่ชอบไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงลวกแน่เต้กูบอกเลยจองลงไว้เลย
กูชื่อออโต้25125กูชัวร์ กูชัวร์
เฮ้ยเฮ้ยช่วงนี้ชีนะยิงผมไม่ตายหรอกครับพี่เล่นนามสกุลพี่ผมแล้วอ่ะทำให้พี่ของพี่เสื่อมพี่รู้ตัวไหมเนี่ยพี่เต้
เออ
พี่เต้ <laughs> ได้ มันยังไม่รู้ตัวครับดู โอ้จะโดนพี่ดอนไม่ตายล่าแบบพี่ดอนนะครับเมื่อกี้จะล่าแบบพี่ดอน ผมล่าแบบพี่ดอนดีกว่า
เหี้ยฟุกโซโล่จิ้มลีไอ้เหี้ยฟุกโซโล่จิ้มใส่เหี้ยดูคลิปแล้วแบบ ตึงรวยอะ
เต้ทำอะไรเต้
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวเท่าไหร่
เหลือยี่ พี่เต้เหลือเท่าไหร่ครับ
ฮะ78 ครับน้องชาย
เหลืออะไร ฮะ
โอ้ยอะ
หุ่นเธอแม่งโคตรสมุยสมุย
กู ตาย
เท่าไหร่นะครับ
ทีเราแพ้
78
ตอนไหนเก่ง
ไปคลิปที่กูส่งให้นะ
เอ้า
เออ
ตอนนั้นมึงดูดิแม็กกูหมดไอ้เหี้ยแล้วกูต้องเอามีดไอ้ขวานไฟฟ้าไล่ฟันมันตอนนั้นเปลี่ยนคลิปไม่ได้ด้วย
สมุยอ่ะ
โอ้ช่วงนี้ชีแนะอะไรพี่เต้งงดิยิงไม่โดนหรอกพี่เล่นนามสกุลพี่ผมแล้วอ่ะมันเล่นนามสกุลพี่ดอนครับมันทำให้มันยิงไม่โดน
เฮ้ย
ผมจะจับมันจุดนึง
ลองเล่นความหวานดิกูเดี๋ยวกูลงไปเอาเองถ้าเล่นความหวานอ่ะ
อะไรไม่ตายพี่เต้อะไรเล่นนามสกุลพี่ดอนเหรอบ้าเปล่า
ที่หลักกู
จะมารอดได้ไงพี่เต้คิดให้ดี
หุ่นเธอไม่โคตรสมุยสมุยอ่ะ
หุ่นเดิมมันก็
เครียดเลย
มันคือเพลงที่อะไรวะบางประกงกง
สมัยสมัย
จำแป้นไม่โหดว่ะ
กง
โหดครับอยู่แล้วครับต้องสิทธิ์จัดเป็น
ก็แทนบ่อยๆไง
บอกแล้วดักอะไรดักมีแตก
อะไรนะ
เดี๋ยวเท่าไหร่เดี๋ยวเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้ยี่
เอาทีจริงเนี่ย
แทนบอย
ไม่พี่ดูด้วยว่าเล่นนามสกุลดูสิทธิ์ด้วยผมมีสิทธิ์มีครู
เออ
ไม่ใช่พี่เป็นสิทธิ์ไม่มีครูไงพี่ก็ได้แตกกันเดียวอ่ะผมบอกให้นะ คนเรามันต้องมีครูบาอาจารย์พี่ในการค้ำจุนตัวเองพี่ไม่ใช่มาอะไรมาไม่มีครูแล้วพี่แบบพี่เนี่ยแตกแน่
เออ
ดูผมดีปะล่ะช่วยบล็อก damage ให้ผมตลอดอ่ะ
ดีดีดี
ขายตัวละครพันเนอะว่าตัวละครพันที่นี่มันกากอ่ะ
เอาดิ
เจอฮานิกิใช่ไหม
อืม
ก็ตัวเช่าตัวโปรแรกเลย
นี่ฟันไปทีนึงแสบไปดิ
กูว่าเทรดตัวนี้พวก
แสบเปล่าแสบเปล่า
เอาเลย
คนขายดีเหรอ
บวกอยู่
ฝากโล่หน่อย
เฮ้ยพี่การเรายัดดีเจอตัวจอมยิงซองพี่การ
ทำไม
เก็บเศษก่อนไหมนะ
ใช่เหรอ
เรายัด
อะไรนึงจัดของกัน
ไล่กูดูเป็นเลย
จัดเดี๋ยว
มันชื่อมันช็อตมันคิวรอมันไล่กูยับมันไล่กูยับมันไล่กูยับ
อันนึงอันนึง
ยิงไม่ค่อยโดนด้วยพี่การ
เออ
เดี๋ยวผมจะยิงให้คนในไอ้ก๊อตดูนะไอ้ซัน
มันยิงแล้วให้ผมไม่ตายสักทีเนี่ย
มันอยู่เซิร์ฟอะไร
เดี๋ยวพี่หาวิธีหากันเองด้วยนะถ้าเองจะดูอ่ะ
เซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟหนึ่งเลโก้หนึ่ง
เออตายตรงไหน
พี่สน
ตายแดงตายแดง
เออ
นะดูดิซัน แต่ละกูบอกแล้วถ้าเล่นนะมันได้ซันคนกูมันยิงไม่แตกเพื่อน
ล่องแบงล่างได้ปะข้างล่าง
ได้
เออเล่นข้างล่างเดี๋ยว
พี่เทยิงไม่ตายหรอกพี่เล่นสกุลผมไปแล้วอะ เล่นสกุลพี่ดอนไปอะพี่ยิงตายปะล่ะ
แต่
แต่แล้วพี่การลง
เจอใครอ่ะ
มันแตกเหรอ
เต้พี่ดอนผมมันเล่นสกุลจันแป้นพี่มันบอกว่า
กูถอนคำพูดก็ได้
พีรพัฒน์จันแป้นแม่งเกือบล่วงอะไรรอบเลยมันบอกว่ามันยิงผมไม่ตายเลยพี่ดอนเดี๋ยวพี่ดอนดูผมยิงมันโชว์พี่ถ่ายคลิปโชว์
ข้างล่างเหรอ
เออ
เอ้าเฮียจันแป้นเนี่ย
แตกพี่
โอ้
เม็ดสาดมาดิ
อันนี้แตกแล้ว
ยิงได้นัดเดียวเองไอ้เหี้ย
มันดี